มีคนเพิ่นบ่
มันก็โดนแล้ว
อ๋อ ลงแต่โดนแล้วติ เช้านี้เห็นอยู่ อั่น ถนนสาย อั่น ตัดใหม่นี่ครับ สาย อั่น กาฬสินธุ์ มุกดาหารนี่ครับ
ผมก็บ่ฮู้
ร่องรอยแต่พู้นครับ เป็นรถเก๋งว่าซั้น รถเก๋งนะครับ นิสสัน เพิ่นว่าเป็นแม่ยิงมาผู้เดียวว่าซั้นครับ
ที่แล้วจำได้ดีแล้วครับ แต่ว่าเลือดออกอยู่ผมเห็นเลือดเต็มเสื้ออยู่ไหม
แม่น
แต่ว่าแกน่ะแกได้สติอยู่ครับแกโทรศัพท์ไปหาหมูน่ะ
ไปวังยาบ่ครับนี่
นะครับผมก็เลยว่าเป็นหยังบอ บ่บ่หนูบ่เป็นหยังหลายดอกเดี๋ยวหนูโทรเอิ้นหมูแล้วเดี๋ยวหนูเอามอเตอร์ไซค์ไปหาหมูกัน
ครับ
อ่าหนูครับเดี๋ยวไว้นั่น
ได้ได้มอไซค์เจ้าไปซ้ำติ
แม่นครับ
<laughs> โอ้ มันทางตรงเนาะป๋าเนาะ
บ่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 แกสิรับในผมมาผมถามว่าเจ้าเมาอยู่บ่ รับในบ่บ่ได้จ้าว่าซั่นคือยังมีแนวตัดหน้านี่ว่าซั่น
โอ้ นี่ ร่องรอยนะครับซาก เกลื่อนไปเบิดเลยครับนี่ บ่มีคู่กรณีเลยครับนี่ เพิ่นเลา ลงของเลาเองเดะ
แผงแอร์เนาะครับฮอดพัดลมฝุ่นผู้กรณีก็มาเฮ็ดหยังบ่ได้ เคยตำมาแล้วครับ
อืม
ผู้กรณีก็มานี่ เพิ่นไปเอิ้นอยู่ครับเพิ่นขี่มอเตอร์ไซค์ผมนี่ล่ะไป เพิ่นบอกผมถ่ายอยู่นี่ ซอยหนูแน่ว่าซั่น แต่ว่าเลือดน่ะเต็ม ใส่ทั้งหมวกกันน็อกขี่ทั้งมอเตอร์ไซค์
นี่เด้ใบขับขี่เลา
ทางบ่อึดมันคือบ่ถ่าย
มีเบิดครับเพิ่นได้สติเบิดเด้
เนี่ยใบขับขี่เลา
เออเพิ่นก็บอกให้ผมถ่ายอยู่นี่ไปขี่มอเตอร์ไซค์ผมไปเพิ่นมาบ่อยู่ไกล
เออ
เดี๋ยวนี้
ว่า
อืม
คนแถวนี้ล่ะเนาะ
คนแถวนี้ล่ะ
ว่ารถผ่านทางบ่อึดแหมเพิ่นคือบ่อยู่รถเพิ่นไป
พุ่นแล้วพุ่นแล้วครับพุ่นมาตั้งพุ่นแล้ว
ถ้าเทียมัน
เพิ่นบ่อยากแจ้งที่เพิ่นเมาอีหลี
วินมันยังตีขึ้นมอไซค์บ่ได้
บ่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 อีกจังหนึงผมว่าย่านเมา
ถ้ารถมันบ่อืดเพิ่นคือบ่ท่ารถท่าคนซอยมัน
เพิ่นก็ถ่ายอยู่ครับแต่ว่าผมก็บอกอีกแล้วเพิ่นโทรศัพท์หาหมูบัดนี้
อา
เพิ่นก็เลยเอามอไซค์ก็หมวกกันน็อกผมไปผมสิไปงานนี่โรงน้ำแข็งนี่
อื
สี่แยกนี่
ม
เพิ่นแจ้งเรียบร้อยเพิ่นโทรเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวนี้แต่ว่าเพิ่นขี่มอไซค์ผมไปน่ะ เพิ่นบอกญาติเพิ่นนั่นล่ะครับ เพิ่นโทรบอกญาติเพิ่นเรียบร้อยแล้ว บัดนี้เพิ่นก็เลยโทรบอกอูบ่ อูบ่รับเพิ่นก็เลยไปเองเดี๋ยวนี้ มายกขึ้นซอยผมแน่ที่แรกนั่นโอ้บ่ได้หรอกครับว่ะ เจ้าคนใสคนอยู่นี่ล่ะบ่ขาวนี่ล่ะว่าซั่น
ก็สิคนบัวขาวนี่ล่ะครับนี่
คนบ่ขาวครับ
อา ๆ
เพิ่นรู้จักเพิ่นนะครับตอนอยู่นี่
เอาครับ ขับรถระมัดระวังเด้อครับ อือ
ครับ
อุบัติเหตุ <chuckles> ไปอ้ายไป
ป้าป้าครับผมทารถผมคือกันแหละจะลอยมันก็มาว่าง
ครับผม ครับผม